โอเคนะครับ วันนี้แอดก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับ2025 เนาะก็เป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มสร้างรายได้นะครับหาเงินเข้า True Money Wallet ขั้นต่ำ10 บาทนะครับใน2การแรก ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดเข้ามาก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับเรากดดาวน์โหลดตอนนี้ได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเนาะเราก็ติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรเรียบร้อยนะติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่า Google ให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนเสร็จก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับกดเข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่รหัสตามผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 31539990 นะครับจากนั้นกดส่งได้เลยเนาะ แล้วก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับก็กดเริ่มเกมแล้วก็ไปเล่นได้เลยเนาะซึ่งในส่วนของการเล่นแต่ละรอบนะครับก็จะได้ธนบัตรเขียวมาเนาะแล้วก็ นำมาสะสมนะครับแล้วก็รอถอนได้ขั้นต่ำ490นะครับจนถึง 1,600 บาทเนาะ ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะคูณ 2 ให้หรือเปล่านะครับ ส่วนเหรียญตัวนี้สามารถถอนได้เลยเนาะไม่ต้อง ทำภารกิจเพิ่มนะครับ เรากดเริ่มเกมนะครับแล้วก็ไปเล่นเกมได้เลยเนาะก็จะเป็นการเลื่อนอย่างนี้นะครับนี่เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับนี่แล้วก็อัปเกรดอย่างนี้เนาะเลือกทักษะได้นะครับ การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้นะครับนี่ก็เลือกทักษะได้นะครับก็เป็นเกมที่มาใหม่นะ ก็เล่นมันเพลินได้นะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอ้โหเป็นเกมที่ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะว่าเล่นเสร็จตาหนึ่งนะมันก็จะได้รับเหรียญมานะครับ เดี๋ยวดูซิว่าอ่ะนี่ ศัตรูเริ่มมาแล้วนะครับเราก็ เล่นไปนะ นี่ปืนเลเซอร์นะขออัพเป็นปืนเลเซอร์แล้วกัน เผื่อมันจะยิงแรงขึ้นนะ ยิ่งเจอบอสนะเราก็ จะมีโอกาสที่จะ ได้รับเหรียญเยอะนะนี่มาแล้วนะครับ มาดูซิหน้าตาเป็นไงนี่นะครับนี่หน้าตาบอสนะ นี่มันหายตัวได้ด้วย โอ้ นี่ไง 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 ฮึบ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  ฮึบนี่ ประมาณนี้นะครับนี่เล่นเสร็จเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆได้นะครับนี่มันก็จะบอกนะว่าเราจะได้รับเหรียญหรือธนบัตรสีเขียวเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เล่นเสร็จก็จะประมาณนี้นะเป็นสองการทำงานหลักๆเนาะ เราก็สามารถมาเก็บสะสมนะครับรอถอนเป็นเหรียญได้นะครับหรือว่าจะถอนเป็นธนบัตรเขียวก็ได้นะเราก็เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับตรงงานประจำวันสามารถมาทำมารับได้นะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีภารกิจ mission นะครับต่างๆเนาะสามารถมาเล่นได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า TrueMoney Wallet ล่าสุดนะนี่มาเช็คอินรายวันได้นะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น map เนาะที่เราจะ สามารถขอแผนที่ได้นะนี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็ฝาก เริ่มไปกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่สนใจอยากจะ ร่วมสร้างรายได้นะครับก็ ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะนี่เดี๋ยวแอดจะลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นแอปมาใหม่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้อุ้ยได้เป็นเหรียญนะแล้วก็สามารถโอ้โหเลือกได้เลยนะ ประมาณนี้แป๊บเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูยอด160นะครับ อุ้ย ได้เลยนะ ถอนได้เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนนะก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับ เข้า True Money Wallet ล่าสุด ก็สามารถ ติดตามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากเริ่มมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านครับ